สวัสดีเหล่าชาวยุทธทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับเกมเมอร์สายใต้นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม 9Yin อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง อี พี นี้ผมก็จะมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะเนื่องจากมีเพื่อนๆบางคนที่ว่าเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆเขายังหาลำบ้านไม่เป็นใช่ไหมยังเข้าเขายังเข้าไปในบ้านลำไม่เป็น ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆเข้ามามุมซ้ายล่างตรงนี้ท่านผู้ชมมันจะมีคำว่าบ้านอยู่เห็นไหมอ่าเราสามารถลากไอคอนตรงนี้มาไว้ในสล็อตทางขวาล่างตรงนี้ได้นะท่านผู้ชม ซึ่งให้เราทำการคลิกเข้ามาเนาะ หากเพื่อนๆยังไม่เคยแอดบ้านอะไรอย่างนี้ทีก็สามารถเข้ามาตรงชาวบ้านเมืองเดียวกันได้นะท่านผู้ชม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถค้นหาชื่อบ้านได้นะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู อ่า เอา นี่ก็แล้วกันท่านผู้ชมเนี่ยเราเข้ามา คัดลอกชื่ออย่างเงี้ยอ่าคัดลอกชื่อ สมมติก็ประกาศหาบ้านลำใช่ไหมเออเราก็คัดคัดลอกชื่อเจ้าของบ้านแล้วก็มาใส่ในช่องนี้เนาะ แล้วก็กด search เห็นไหมครับ มันก็จะมีชื่อบ้านแล้วก็ชื่อตัวตัวละครตัวนั้นที่ว่าเป็นเจ้าของบ้านอยู่ท่านผู้ชม แล้วก็เราทำการคลิกขวานะ มันก็จะมี คำเชิญสิทธิ์เยี่ยมเยียนบ้านตรงนี้อ่าแล้วก็กดขอคำเชิญสิทธิ์เยี่ยมเยียนบ้านไปท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ผมผม อ่าเป็นลูกบ้านเขาอยู่แล้วอ่าก็ไม่ต้องส่งไปละ จากนั้นให้เพื่อนๆรอดูสังเกตมุมขวาล่างตรงนี้นะ ถ้าเขารับเรามันจะขึ้นว่าเออเราสามารถไปเยี่ยมเยียนบ้านได้แล้ว ซึ่งหลังจากที่เขารับแล้วใช่ไหมเราก็ มาตรงหน้านี้ก็ได้ไหมอันนี้คือบ้านที่ผมได้แอดไว้เนาะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเนาะ ก็ทำการคลิกขวาเข้าไปเลยแล้วก็เยี่ยมเยียนบ้านครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเปิดอันนี้นิดนึง อืมตอนนี้เขาก็ น่าจะใกล้จะรำกันแล้วท่านผู้ชม เพราะตอนนี้ ห้าทุ่มกว่าละ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูเผื่อได้ให้เพื่อนๆดูว่าเออในบ้านเป็นยังไงเนาะ โอเคเราเข้าไปเยี่ยมเยียนอย่างนี้เลย แล้วก็รอครับ ซึ่งบ้านมันก็จะมีหลายรูปแบบนะเป็นเป็นบ้านแบบ เป็นกระท่อมแล้วก็เป็นลำลำในถ้ำเนาะเออ ถ้าลำในถ้ำมาข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นถ้ำอยู่ท่านผู้ชม พอเราโผล่มาอย่างนี้ใช่ไหมเราหันไปด้านหลังมันจะเป็นถ้ำเราสามารถวิ่งเข้าไปในถ้ำได้เลย ส่วนบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของหัวกิวผมนะท่านผู้ชม เขาก็จะเป็นบ้านเพิงแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาตั้งตั้งวงกันยังโอเคนี่เขามารอกันละ จากนั้นเดี๋ยวก็รอ ใช้ปกติเลยเพื่อนๆก็คือรอเขาสร้างวงลำขึ้นมาสร้างวงลำยี่สิบห้าขึ้นมา แล้วก็ เราก็ทำการเอ็กเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาละ ซึ่งตรงบ้านหลังนี้อ่ะเวลาลำแสนเขาจะมาลำตรงหุ่นฟางตรงนี้ท่านผู้ชม ซึ่งมันจะอยู่ที่หุ่นฟางตัวแรกท่านผู้ชม เราสามารถคลิกได้หุ่นฟางตัวแรกเลย ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นลำบ้านถ้ำมันจะอยู่อีกแบบหนึ่งก็เพื่อนๆสามารถวิ่งตามคน คนในวงลำไปก็ได้ท่านผู้ชมถ้าเราไปไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยอ่า โอเคเดี๋ยวเราขอยืนฝึกรวมไปเลย ที่เหลือก็ลำปกติเนาะอ่าซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ผมมีลำหลอดสองแล้วเดี๋ยวผมก็ set skill หลอดสองไว้ท่านผู้ชม นี่คือการใช้ skill หลอดสองเนาะ ผมก็เคยทำคลิปแนะนำไปเบื้องต้นแล้วตอนทำ quest ไอ้ปลดล็อกลำหลอดสองใช่ไหมเนี่ยเรากดรูปไอ้คนลำเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ คลิกเข้าไปเลยท่านผู้ชมแล้วก็เราก็เลือก skill เลย ว่าเราจะใช้ skill ตัวไหนในการลำ ซึ่งของผมก็จะเป็นกระบี่คีรีสวรรค์ซึ่งก็จะเป็น skill นี้อ่าแล้วก็คลิกที่ skill แล้วก็มาที่ลำ อ่ากำลังฝึกกลุ่มอ่าเขาจะ add มาอย่างนี้ ส่วนไอ้รูปคนนั่งสมาธิตรงนี้เราก็ใช้เป็นปราณเหมือนเดิมท่านผู้ชมและเดี๋ยวตอนลำมันจะขึ้นเป็นสองหลอดเนาะเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนลำให้ดูท่านผู้ชมโอเคครับตอนนี้ก็ถึงเวลาลำแล้วท่านผู้ชมก็การลำก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูเห็นไหมมันจะขึ้น ลำขึ้นมาสองหลอดเลยท่านผู้ชมเราได้ปราณทั้ง skill ได้ทั้งปราณได้ทั้ง skill เลยครับฝึกท่านผู้ชม ซึ่งมันสามารถช่วยเราพัฒนาตัวละครได้ไว ยิ่งกว่าเดิมเนาะจากที่ว่าเราต้องคอยสับปราณ คอยสับปราณมาลำคอยสับ skill มาลำเราไม่ต้องสับแล้วท่านผู้ชมเราสามารถลำควบคู่กันไปได้เลย ซึ่งถือว่าในหนึ่งวันมันก็ประหยัด จำนวนการฝึกวิชาไปได้เยอะเลยนะ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะไอหลอดหลอดละแสนละมั้งแล้วก็ไปบวกลำปราณแสนอีกอ่าอีกรอบนึงไงลำแสนอ่ะอ่ามันก็เท่ากับว่าเรา ได้ฝึกไปสามแสนค่าฝึกฝนนะท่านผู้ชมซึ่งถือว่าหลายชั่วโมงเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ครับไอ้ตรงลำยี่ห้าก็เหมือนกับลำท่านหนานกงเลยท่านผู้ชมแค่ว่าตรงนี้ของผมมันจะมีฝึก ฝึกฝึกฝนกลุ่มชุดวิชามาด้วยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพตอนที่เราจะไปลำแสนให้ดูนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ลำยี่ห้าเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตัวลำแสนตรงนี้ท่านผู้ชมสำหรับหุ่นฟางก็จะอยู่ที่หุ่นฟางตัวแรกซ้ายมือสุดนะเออก่อนจะลำก็อย่าลืมกวาดบ้านให้เพื่อนด้วยนะ มันเป็นการแสดงถึงความมีน้ำใจความจริงใจท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องรอให้เจ้าของบ้านมาเปิดวงก่อนนะเนี่ยมันจะมีคำว่าเปิดกับหุ่นฝึกไม้ พอเจ้าของบ้านเปิดเราก็สามารถกดที่หุ่นไม้ฝึกฝนได้เลยท่านผู้ชมนี่อ่ามันก็จะเข้าไป อย่างนี้เลยครับ ที่เหลือก็รอครับ รอให้คนเข้ามาในวงลำเต็มๆยิ่งคนเยอะมันก็ยิ่งลำเร็วนะเนี่ยมันจะมีหลอดอย่างเงี้ยจนครบหนึ่งแสนท่านผู้ชมให้เวลาห้านาทีซึ่งเราก็ต้องเข้าให้ครบสิบคนนะถ้าไม่ครบสิบคนมันก็จะลำช้ากว่าปกตินิดนึง โอเคที่เหลือเราก็รออย่างเดียวครับรอรอเขาลำไปจนจนหมดเนาะเนี่ยที่เขาเรียกว่าลำยี่ห้าบวกลำแสนนะผู้ชม ก็คือตั้งวงลำยี่ห้าก่อนแล้วก็มาลำแสนต่อแค่นี้ครับ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมส่วนไอ้บ้านถ้ำบ้านอะไรมันก็จะแตกต่างตรงที่สถานที่นิดหน่อยครับบ้านถ้ำก็จะเป็นการลำในถ้ำแล้วก็วิ่งไปลำแถวแถวหน้าผาท่านผู้ชม โอเคที่เหลือเราก็รอครับรอให้ปราณเต็มแสน ก็เท่ากับว่าเราฝึกปราณทีนึงวันหนึ่งได้สองแสนบวกไอ้ ลำหลอด skill อีกหนึ่งแสนก็ประมาณสามแสนแบบว่าตัวเลขกลมๆนะท่านผู้ชมแต่ว่าแบบเป๊ะๆผมก็ไม่มั่นไม่มั่นใจแต่ว่าเราตีแบบกลมๆไปสามแสนเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคส่วน อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพอดีมีเพื่อนทักมาถามในในแชทนะว่าเออ ลำบ้านคืออะไรเข้ายังไงผมก็เลยมาทำคลิปสั้นๆแยกให้เนาะ ซึ่งเดี๋ยว หลังจบ อี พี นี้ อี พี หน้าก็จะเป็นการเดิน quest ต่อซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเดิน quest อะไรต่อก็รอเพื่อนๆติดตามชมกันได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจผมได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ